ก่อนสิยิ้มก่อนยิ้มก่อนเอา โอเคลูกไป
แปดวิเจ็ดวิ ไม่ทัน ไม่น่าทัน
น้ำหน่อย
โอ้ยอย่าโดนทองสิบีมเป็นรถเลยโดนทองเรา
คุณย่ามีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
พิธีมาก่อนพิธีมาก่อนไม่เป็นไรลูก
อัญญาอัญญา อ่ะ ลงทุนอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยเอาเงินลูกไปลงทุนก็ขอให้หุ้นขึ้น
พี่โยมานี่ก่อน
ดี
พี่โยครับ
มาที่โลก
พี่โยพี่โยมาหาพ่อก่อน พี่โยมานี่ก่อน
ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปแม่
ที่ต้องพูดดังๆก็พูดซะเบาใช่
ไอที่ประจานนะ
ไอ้ความสุขภาพดีๆคือเบา
อ๋อใช่ค่ะอัญญาวันนี้ตัวร้อนค่ะ
มุมบ้านก็แคบแคบ
จ้าก่อนทุจ้า
เก่งมากเลย
ผ้าผ้ากระดาษลูก ใช่คน คนส่งดาวน่าจะไปเที่ยวสงกรานต์กัน ฉันอยากให้ดู นี่พวงมาลัยของมามี
แม่หูหวานเหรอแบบรวยหูหวาน อ่ะตามนะ